ภาษาเกาหลีคำว่าไม่อยากทำ คำว่าไม่อยากทำค่ะก็คือ 하기싫어요 하기싫어요 ไม่อยากทำค่ะ อย่างเช่นเราจะบอกว่าเราไม่อยากทำอะไรเลยอ่ะก็ 아무것도 하기싫어요 아무것도 하기싫어요 อ่ะจะแปลว่าไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ 하기싫어 ก็คือไม่อยากทำใช่ไหมล่ะ 아무것도 하기싫어 ก็แปลว่าไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ 아무것도 하기싫어요 ไม่อยากทำอะไรเลยค่ะ หรือไม่อยากทำงานอ่ะ 일하기싫어요 อ่ะ 일하기싫어요 일하기 ก็คือการทำงานนะคะ 하기싫어 ก็คือไม่อยากทำก็จะแปลว่าไม่อยากทำงานค่ะ 일하기싫어요 ไม่อยากทำงานค่ะ ไม่อยากเรียน 공부하기싫어요 공부하기싫어요 อ่ะ 공부 ก็แปลว่าเรียนนะคะก็แปลว่าไม่อยากเรียนค่ะ 공부하기싫어요 ไม่อยากเรียนค่ะ หรือไม่อยากพูดอ่ะก็ 말하기싫어요 말하기싫어요 อ่ะ 말하다 ก็คือการพูดนะคะ 말하기싫어요 ก็แปลว่าไม่อยากพูดค่ะ 말하기싫어요 หรือไม่อยากอาบน้ำอ่าขี้เกียจอาบน้ำหนาวใช่ไหมล่ะ 샤워하기싫어요 อ่ะ 샤워하기싫어요 샤워하다 ก็คืออาบน้ำเนาะก็จะแปลว่าไม่อยากอาบน้ำค่ะ 샤워하기싫어요 ไม่อยากอาบน้ำค่ะ หรือขี้เกียจทำความสะอาดอ่า 청소하기싫어요 청소하다 ก็คือทำความสะอาดนะคะ 청소하기싫어요 ก็จะแปลว่าไม่อยากทำความสะอาดนะคะขี้เกียจทำความสะอาดนั่นเองเนาะ 청소하기싫어요 อ่าไม่อยากทำความสะอาดค่ะความหมายก็คือขี้เกียจนะคะขี้เกียจทำความสะอาดค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น 하기싫어요 ก็คือขี้เกียจทำไม่อยากทำความหมายก็คือขี้เกียจก็ได้นะคะอ่าไม่อยากทำอ่ะขี้เกียจทำน่ะก็ได้นะคะ 하기싫어요.